เอาละครับกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะกับศึกฟุตบอลคาราบาวคัพนะครับระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยเปิดบ้านพบการมาเยือนของฟูแล่มนั่นเองนะครับผมตอนนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นศึกแรกนะครับของการเปิดบอลถ้วยคาราบาวคัพแล้วนะครับต้องมาดูกันว่าแมนยูไนเต็ดหรือว่าฟูแล่มเนี่ยใครจะเป็นฝ่ายได้ชัยชนะไปนะครับผม เกมได้เริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับผมทางฝั่งของฟูแล่มเป็นฝ่ายขี่ลูกเริ่มเล่นก่อนครับมาดูกันซิว่ากุนซือทั้งสองท่านเนี่ยใครจะเป็นฝ่ายได้ชัยชนะไปก่อนนะครับเพราะว่านัดนี้เนี่ยเป็นนัดแรกของคาราบาวคัพด้วยใครๆก็อยากจะได้ชัยชนะมาที่โอซิเมนแล้วซัดโอ้โหมาถึงก็ได้ยิงเลยนะครับวิกเตอร์โอซิเมนโอ้โหแต่ไม่ผ่านวักกินนะครับผมยังเซฟปัดไม่ได้ เอาละครับจังหวะนี้แมนยูได้สวนแล้วบอลอยู่ที่แรชชี่เล่นคู่กับเฟอร์นันเดสมาที่เมามาที่แรชชี่ทีหนึ่งยังไงครับแบคคัตเดอะแรชชี่แรดฟอร์ดมาแล้วครับผมก็ชากมาเข้าตรงนี้แล้วจังหวะพลิกแล้วซัดโอ้โหเรียบร้อยไปเลยนะครับ1-0แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกนำฟูแล่มไปแล้วจากเบอร์10คนนี้ครับมาครับแรดฟอร์ดนั่นเองนะครับโอ้โหมาดูจังหวะกระชากรากเลื้อยมาทางริมเส้นด้านซ้ายนะครับตัดกลับเข้ามาแล้วไม่จ่ายด้วยแล้วยิงเองโอ้โหเด็กคนนี้มันเอาเรื่องจริงนะครับจากการกระชากเดี่ยวมาแล้วปั่นไซโอ้ยโครงนิดนึงนะวักกินเกิร์ลรับไม่ได้นะครับ มาที่ฟูแลมได้บุกนะครับเจมส์จ่ายขึ้นมาตรงนี้ที่ปาลิจาแล้วมาที่มาโตวิดยังไงครับแล้วซัดโอ้โหนะครับปัดได้แล้วตรงนี้ซ้ำเรียบร้อยเลยโอ้โห ฟูแลมโอ้โห ตามมาจนได้นะครับ1-1ไปแล้วครับโอ้โหตีเสมออย่างไวเลยนะครับจากจังหวะเก็บลูกส้มหล่นของกูบี้ไปที่มาโตวิดแล้วซัดลูกนี้ครับโอ้โหแล้วมาซ้ำต่อโอ้โหจ่อๆโล่งๆใครจะไปรับได้ครับผม DKR เนี่ยที่ว่าเหนียวๆก็รับลูกนี้ไม่ได้เช่นกันนะครับตามประกบไม่ทันจริงนะดาโลฝั่งทางซ้ายครับโอ้โหโดนจนได้เลยนะเรียบร้อยไปแล้วครับตีเสมอแล้ว1-1เป็นลูกเตะมุมของทางฝั่งแมนยูครับเมสันเมาส์จะเปิดไปแล้วจ่ายเล่นสั้นกับบรูโน่เดยูเฟอร์นันเดยูเฟอร์นันยังไงครับเลี้ยงเข้ากรอบเขตโทษแล้วซัดด้วยซ้ายโอ้โหลูกนี้เรียบร้อยเลยครับคงโคเข้าไปเลยออกนำไปอีกแล้วนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด2-1ไปแล้วในเกมนี้โอ้โห มันอะไรจะขนาดนั้นนะครับบรูโน่เดยูเล่นยิงอย่างนี้ว่ากินกูเซฟไม่ได้สิครับมาดูจังหวะภาพช้ากันบ้างดีกว่าจังหวะกระชากรากเลื้อยมาเข้ากรอบเขตโทษไม่มีใครประกบด้วยครับแล้วซัดโอ้โห บอลโครงเข้าไปแล้วนะครับเล่นเอาสวักกินนี่เซฟไม่ได้เลยเอ๊ะแต่ดูซิว่าเหมือนจะมีมือปัดอยู่ได้นิดนึงนะครับแต่ก็ไม่ทันอยู่ดีนะครับบอลมันโค้งเข้าประตูไปแล้วตอนนี้แมนยูเต็ดออกนำไปแล้วนะครับผม2 ประตู บอลอยู่ตรงทางริมเส้นครับแล้วก็ใกล้จะหมดเวลาแล้วครับอยู่ที่ผู้ตัดสินแล้วจังหวะนี้เอาโดนเสียบยังไงครับได้ไหมมาเลเซียจ่ายอ้อเรียบร้อยนะครับผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันลงในครึ่งเวลาแรกทำให้สกอร์ในตอนนี้เนี่ยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังออกนำอยู่นะครับ2-1มาเลเซียวิ่งไล่ตามบอลคู่กับเจมส์ครับแล้วจ่ายขึ้นมาให้กับทางด้านฟานเบกมองหาเพื่อนอยู่มาที่รูราชีโอซิเมนวิ่งทำทางเข้าไปแล้วก็มาที่โอซิเมนอีกครั้งครับโอซิเมนกระชากมาแล้วซัดด้วยซ้ายโอ้ยแต่ก็ยังไม่เข้านะครับเล่นเซฟไม่ได้โอ้โหวักกินนะครับผมยังไม่มีประตูที่3ของแมนยูนะครับ ทางฝั่งของฟูลแลมจะได้บุกครับตอนนี้บอลอยู่ที่เจมหาพื้นที่อยู่ยังไม่ได้ครับเจมซัดเองแล้วติดบล็อกเอาแล้วยังไงโอ้เรียบร้อยเลยครับโอ้โห เดกอาพุ่งไปปัดแล้วแต่บอลมันไปติดลินเดเลิฟปูกลายเป็นลูกส้มหล่นเลยนะครับแล้วก็เสร็จฟูลแลมไปโอ้โห2-2ไปแล้วนะครับในเกมนี้โอ้โหตามมาอย่างไวเลยครับดูจังหวะภาพช้ายิงอย่างนี้ง่ายๆเลยนะครับบอลเนี่ยไปติดลินเดเลิฟแล้วชิ่งกระโดดเข้ามาเข้าทางของกองหน้านะครับผมทางฝั่งฟูลแลมคานี่อะไรสักอย่างนึงครับแล้วก็ซัดเข้าไปโอ้เรียบร้อยไปเลยนะครับโอ้โหกองหน้าคนนี้ผมไม่รู้จักด้วยนะครับผมโอ้แต่ว่าสุดยอดเอาเรื่องเหมือนกันนะครับออกนำมาได้ไม่กี่นาทีนะครับลงมาในครึ่งหลังเนี่ยก็โดนตีเสมอไปแล้วครับทางฝั่งของแมนยู เหมือนโมเมนตัมจะเวียงมาที่ทางฝั่งของฟูลแลมครับเดมาครอสได้บุกอีกแล้วแล้วจ่ายทะลุมาลูกนี้มาโตวิชแล้วซัดโอเรียบร้อยเลยนะครับโอ้โห3-2มาโตวิชยิงให้กับฟูลแลมไปแล้วโอ้โหดูจังหวะภาพช้าอีกครั้งนึงครับโอ้จากการทำชิ่งนะครับผมมาที่มาโตวิชแล้วพลิกนิดนึงแล้วซัดโอเดกอาครับปิดมุมไม่มิดนะครับแล้วจังหวะนั้นมันโล่งๆด้วยแล้วเลิฟวิ่งมาไม่ทันแล้วมาร์ติเนสก็มาเสียบไม่ทันเช่นกันนะครับโอ้โหบอลเข้าประตูไปแล้วนะครับโอ้โหมาโตวิชนะครับยิงให้ฟูลแลมขึ้นนำด้วยในเกมนี้บอกได้คำเดียวว่าสถานการณ์พลิกผันเลยครับผมแมนยูจะได้ยิงคืนตีเสมอไหมครับบูโด เฟอร์นันเดสไปเองไม่ได้ครับแล้วก็รอเพื่อนวิ่งแล้วจังหวะนี้จ่ายทะลุมาโอซิเมนยังไงครับโอซิเมนซัดโอ้โหเอาคืนจนได้นะครับโอ้เหมือนจะนำอยู่แป๊บเดียวเองนะครับฟูแลมโดนโอซิเมนซัดเบิกร่องตีเสมอไปแล้วโอ้โหสุดยอดเลยนะครับจากจังหวะการจ่ายของบูโน่เดยัวแล้วมาที่โอซิเมนคนเดียวโด่งโดเลยนะครับแล้วยิงด้วยขวาโอ้โห แต่ว่ามาสกัดมากระแทกแล้วนะครับแต่ก็ไม่ทันนะครับบอลเนี่ยพุ่งเข้าประตูไปแล้วโอ้ เรียบร้อยเลยครับโอ้โหจังหวะนี้นี่เกมนำไม่ได้นะครับตีเสมอแล้วแมนยูหูสุดมันเลยนะครับเกมนี้ บอลไหลมาที่โอซิเมนนะครับจังหวะนี้ยังไงครับโอซิเมนมองหาเพื่อนแล้วมีมาคัตเดอร์และชีวิ่งมาแล้วจ่ายลูกนี้ถวายพานให้มาคัตเรียบร้อยโอ้โหออกนำไปเลยนะครับในนาทีที่ 84 4-3 นะครับมาคัตดูแรชีโอ้โห ดูจังหวะจ่ายลูกนี้สวยๆของโอซิเมนครับแล้วมาคัดจับแล้วยิงด้วยซ้ายโหเรียบร้อยเลยครับ โอซิเมนนี่ใจกว้างดังมหาสมุทรนะครับจ่ายให้กับมาคัดแบบนี้ก็สดๆงดงามไปเลยครับ บอลยังลุ่มดอนครับไปไหนมาที่ข้างหน้าโอซิเมนจับบอลได้แล้วจ่ายกับมาคัดแล้วแต่ลูกนี้หลุดเลยหลุดไหมครับมาคัดกระชากอยู่วิ่งตามลายกองหลังอยู่นะเรายังไงครับซัดโอ้โหเรียบร้อย5ประตูไปแล้วนะครับมาคัดแรดฟอร์ดแฮตทริกไปเลยไอ้หนุ่มคนนี้โอ้โห ปิดเกมเรียบร้อยนะครับฟูแลมไม่ได้ไปต่อในศึกคาราบาวคัพแล้วนะครับผมกลายเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่จะได้ไปต่อในถ้วยนี้แทนนะครับโอ้โหก็หึมกันเลยทีนี้ออกนำแบบ5ประตูไปเลยนะครับผมมาดูจังหวะภาพช้าในการกระชากลากเลยแล้วปั่นโอ้โหแบบนี้วักกินรับไม่ได้แน่นอนครับมันหลุดมาคนเดียวเดี่ยวๆอย่างนี้ใครจะไปรับได้นะครับผมโอ้โห ตอนนี้เนี่ยทดเวลาใกล้จะหมดแล้วนะครับอยู่ที่ผู้ตัดสินแล้วว่าจะเป่าไหมนะครับผมบอลมาอยู่ที่มาเลเซียยังไงครับจ่ายมากับลินเดเลิฟแล้วเล่นคู่กับมาเลเซียเหมือนเดิมแล้วก็เรียบร้อยนะครับผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันลงนะครับผมทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอาชนะฟูลแลมไปได้ถึง5-3 แล้วก็คนนี้ครับมาคัสแบรดฟอร์ดได้แฮตทริกไปในเกมนี้นะครับโอ้โหสุดยอดจริงๆเลย แล้วหลังจากนี้นะครับตารางบอลถ้วยจะเป็นยังไงต้องรอติดตามดู และแน่นอนนะครับตามธรรมเนียมของช่องนะผมเนี่ยจะซื้อนักเตะสักคนหนึ่งเข้าทีมอยู่แล้วนะครับหรือจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากดีแคนไลท์นั่นเองถึงแม้ว่าตลาดซื้อขายยังปิดอยู่นะครับแต่พอเปิดมาเนี่ยดีแคนไลท์ก็น่าจะมาเข้าทีมเลยนะครับจะได้ซื้อตุนๆไว้เนาะเพราะยังไงซะดีแคนไลท์ก็มีโอกาสมาแมนยูอยู่เหมือนกันนะครับแต่ค่าตัวก็สูงใช้เล่นเหมือนกันแต่ไม่รู้ว่า CDM ตอนนี้เนี่ยคาเซมิโร่เนี่ยคนเดียวจะแบกรับไหวหรือเปล่านะครับก็เลยจะเอาทางด้านของดีแคนไลท์เนี่ยเข้ามาด้วยเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนดีกว่านะครับผมว่าดีแคนไลท์จะเป็นยังไง กลับมาที่การเซ็นสัญญากันอีกแล้วนะครับกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็พี่เอริกเทนฮากนั่นเองเอาว่าไงไอ้หนุ่มนั่นเดวิดฮามอยอ๋อจะบอยเฉยๆไม่มีฮะนะอ๋อมอยพอดีว่าฉันเนี่ยอยากจะได้ดีแคนน่ะไรน่ะข้าวเลยหิวข้าวไม่ไปกินข้าวโอ้ตลกแล้วดีแคนไรเนี่ยค่าตัวอยู่ที่53ล้านนะครับผมคิดว่าน่าจะให้เขาสัก60ไปเลยนะเพราะว่าดูจากทรงแล้วเนี่ยเดวิดมอยน่าจะไม่มาไม้นี้แน่นอนเพราะว่าอาจจะต้องให้ถึง100ล้านด้วยแต่ก็60แล้วกันนะมอยเอาใจช่วยฉันหน่อยแล้วกันนะเพราะว่าฉันเนี่ยจะได้ไปแชมเปี้ยนลีกสักทีนะโอ้โหเรียบร้อยเลยนี่นายใจดีอย่างนี้พวกนายได้ถ้วยคอนเฟอเรนซ์ลีกใช่ไหมเนี่ยมอยโอ้โหข่าวนี่ก็หึมเลยนะโอ้แต่ก็ขอบคุณมากนะ เรียบร้อยนะครับเดวิดมอยเนี่ยขายดีแคนไลท์ให้เราเนี่ยอยู่ที่ประมาณ60ล้านนะครับส่วนในเรื่องของค่าเหนื่อยหรืออะไรพวกนี้เนี่ยต้องมาลองวัดดวงกันอีกทีหนึ่งนะว่ามันจะไปเยอะอยู่ที่เท่าไหร่กันบ้างนะครับเพราะผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าดีแคนไรท์เนี่ยค่าเหนื่อยจะมีถึงขั้นต่ำ100,000หรือเปล่านะครับยิ่งเป็นกองกลางทีมชาติอังกฤษแล้วด้วยเนี่ยค่าเหนื่อยนี่มหาศาลแน่นอนนะครับเพื่อเป็นการเสียเวลาแล้วก็เราไปดูกันดีกว่านะครับ มากันที่อ่าวไม่ใช่ร้านอาหารอีกแล้วนะครับแต่เป็นที่สำนักงานของแมนยูไนเต็ดเอ้าว่าไงดิเคนไรสวัสดีครับผมเอาหวัดดีหวัดดีเชิญนั่งก่อนสิแล้วก็เอเย่นของเขาโอ้โหพอดีว่าวิธีคนรวยเนี่ยเขาอยากซื้อนักเตะตัวดังๆนะแล้วนายก็มาอยู่ที่นี่ใช่ไหมดิแคนไรค่าเหนื่อยของนายเนี่ยยังเก่าอยู่กับเวสต์แฮมเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 85,000 ใช่ไหมล่ะโอ้แต่นายยื่นข้อเสนอมาไม่อยากเป็นตัวจริงอย่างนั้นหรือไรทำไมล่ะคาซิมิโร่นายสู้ไม่ได้เหรอคาซิมิโร่ก็อายุเยอะแล้วนะนายจะได้มาเปลี่ยนทายไงโอ้แต่ก็ไม่มีปัญหาแหละถ้าเกิดว่าฉันไม่รับปากเนี่ยนายอาจจะออกทีมไปเลยก็ได้แล้วยังมีหน้ามาขอสัญญา5ปีอีกนะดิแคนไรโอ้แต่ก็ถ้าเทียบกับอายุเนี่ยก็ไม่มีปัญหานะ23นี่วัยกำลังเตาะๆเลยนะโอเคเทนฮากเนี่ยชอบชอบเดี๋ยวบอกเลยนายนี่ไม่ต้องห่วงนะเพราะว่าฉันจะส่งนายเล่นเป็นกองกลางตัวรับอยู่แล้ว แต่ว่าเรื่องของการฉีกสัญญาเนี่ยไม่เอาดีกว่านะไม่อยากจะให้ใครเนี่ยมาซื้อตัวนายในระหว่างทางที่อยู่ในช่วงระยะสัญญาเนี่ยประมาณ5ปีนะโอ้นั่นไงฉันว่าแล้วค่าเหนื่อยของนายเนี่ยมีไม่ต่ำกว่าเกือบแสนแน่นอนแล้วก็มีการยิงประตูด้วยแต่ไม่มีปัญหานะเพราะว่ากองกลางตัวรับไม่ค่อยเอามาทำประตูอยู่แล้วนะยังไงซะวิเตอร์โอซิเมนก็เก็บกินเรียบอยู่แล้วยินดีด้วยนะที่แคนไรท์นายเข้ามาอยู่กับทีมแล้วแล้วก็รู้สึกว่านะต้องมาแข่งขันกับคาเซมิโร่ขอให้โชคดีในการเป็นกองกลางตัวรับไปเจอกันที่แมนยูนะ เรียบร้อยนะครับดีแคนไรท์เนี่ยเข้ามาอยู่กับทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วในราคาค่าตัวประมาณ60 ล้านผมไม่รู้ว่าจะแบนหรือเปล่านะขอดูอีกหน่อยสิ ตัวเลขโอ้เกรด B ด้วยนะครับโอ้โหถือว่าตัดสินใจแบบไม่ผิดพลาดนะครับแต่ก็ไม่มีปัญหาเลยดีแคนไรท์มาแล้ว หลังจากจบบอลถ้วยไปได้ไม่นานนะครับศึกพรีเมียร์ลีกก็กลับมาเตะอีกครั้งหนึ่งในนัดนี้เนี่ยเราจะต้องออกไปเยือนท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับไอ้ไก่เดือยทองของเราไม่รู้ว่าจะชนะทางด้านของแมนยูหรือเปล่าแต่แมนยูเนี่ยมีพี่เกษมวิโรจน์ลูคาเซมิโร่อยู่ในทีมนะครับโอกาสที่จะชนะก็มีสูงเช่นกันเรามาดูกันดีกว่านะครับผมว่าไก่เดือยทองเนี่ยเปิดบ้านเนี่ยจะเจอแมนยูแล้วเขาจะได้ชัยชนะกลับไปหรือไม่นะครับ ทางฝั่งของแมนยูนะครับมาในชุดสีเขียวจะเป็นฝ่ายเขียวลูกเริ่มเล่นก่อนนะครับเกมเปิดมาตรงนี้นะครับผมต้องบอกเลยว่าอาจจะมีความเดือดนิดนึงนะครับเพราะว่าแมนยูกับสเปอร์เนี่ยอันดับตารางคะแนนก็ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่นะครับผมแต่จังหวะนี้เอาคูรูเซฟสกี้โดนชนล้มไปแล้วนะครับดีที่กองหลังยังสกัดได้อยู่ จังหวะนี้บอลอยู่ที่ซอนครับจ่ายมาเล่นคู่กับคูรูเซฟสกี้มาที่บุสุมาแทงทะลุมาให้คูรูเซฟสกี้โอ้ยโดนอีกแล้วนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโอ้โหโดนสเปอร์ออกนำ1-0จากคนนี้เลยนะครับคูรูเซฟสกี้โอ้โหมันอะไรกันครับเนี่ยจังหวะกระชากมาของซอนแล้วจ่ายทำชิ่งกับบิซูมาแล้วมาจบที่คูรูเซฟสกี้เล่นจ่ายบอลทะลุหลังกองหลังมาเลยนะครับโอ้โหอย่างนี้นี่ทางด้านของเดวิดเดเฮ่ของเราก็เซฟไม่ได้สิครับโอ้โดนสเปอร์ออกนำไปแล้วนะครับสถานการณ์เนี่ยเริ่มเครียดขึ้นมาแล้วนะเพิ่งจะเข้าสู่ช่วงเวลาได้ไม่กี่นาทีเท่านั้นเองนะครับ เออาป้ายบอลยาวๆเข้ามาที่ทางฝั่งแรชชี่ครับมาที่โอซิเมนเมาปล่อยให้โอซิเมนจ่ายบอลมาให้กับเมสันเมาครับโอ้โหจังหวะนี้หลุดแล้วยังไงครับเปาแล้วซัดโอ้โหไปติดเซฟโอ้โห ยังไม่ได้นะครับประตูแรกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด บอลตรงกลางอยู่ที่ฟานเดเบคครับมาที่แรชชี่แล้วจ่ายทำที่กับโอซิเมนมาที่เมสันเมาเมสันเมายังไงครับตรงกลางมีพื้นที่ว่างเพื่อนจ่ายไหมแล้วไม่จ่ายครับเมสันเมาแต่แล้วซัดโอ้โห ตีเสมอจนได้นะครับโอ้โหเป็นลูกยิงของเมสันเมาโอ้โห หลังจากมาพรีเมียร์ลีกจากเชลซีนี่ยังปลดล็อกประตูไม่ได้นะครับแต่เมสันเมาลูกนี้พี่เกตซัดไปแล้วโอ้โห ปั่นโครงนะโอ้โหไปจ่ายใครด้วยนะครับปั่นเองเลยด้วยขวาเข้าไปเลยนะครับโอ้โหผู้รักษาประตูของสเปอร์นะครับที่ไม่ใช่ฮูโกโยริสก็รับไม่ได้นะครับผมเมสันเมาส์เนี่ยยิงไปแล้ว2ประตูจาก3เกมนะครับเอาไปยิงประตูแรกตรงไหนวะเนี่ยรวมประตูนี้ไปด้วยน่าจะเป็นประตูที่2แล้วนะครับผม ใกล้จะหมดเวลาแล้วนะครับผมแล้วก็เรียบร้อยไปเลยนะครับโอ้โหผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาในช่วงครึ่งเวลาแรกครับทำให้สกอร์ตอนนี้เนี่ยทางฝั่งสเปอร์กับแมนยูเนี่ยยังเสมอกันอยู่นะครับจากการยิงประตูของคูลูเซฟกี้แล้วก็คนนี้เลยครับเมสันเมาส์นั่นเองแต่ว่าในช่วงครึ่งเวลาหลังผมว่าดูเดือดมากๆแน่นอนนะครับเพราะต่างฝ่ายต่างยังได้แต้มสำคัญตรงนี้มากๆใครเก็บ3แต้มได้ก่อนถือว่าได้เปรียบกันเลยแหละครับ โอซิเมนได้บอลครับเล่นคู่กับเมาเมาจะยิงโอ้โหจะติดบล็อกครับเอาบอลไหลมาที่ฟานเบกเบิ้ลขึ้นไปด้านบนครับให้กับแรชี่แรชี่มองเห็นตรงกลางว่างๆแล้วปั่นเองเลยโอ้โหแต่ติดเซฟครับโอ้โห ยังไม่สามารถได้ประตูที่2นะครับแมนยูได้เป็นแค่ลูกเตะมุมนะครับผมทางฝั่งเมาเรียกเพื่อนมาแล้วครับมาที่แอนโทนีปั่นแล้วก็ติดบล็อกเหมือนเดิมนะครับโอ้โหไม่มีอะไรนะครับผม บอลไหลไปถึงผู้รักษาประตูครับแล้วเบิ้ลขึ้นมาติดฟานเดเบกมงไปให้กับทางด้านของเมสันเมาเมสันเมารอเพื่อนอยู่แล้วจ่ายทะลุมาแล้วปั่นเรียบร้อยโอ้โห ดอนนี่ฟานเดเบกนะครับผมขอสู้สักหน่อยสิครับโอ้โหมันยังไงกันครับเนี่ยตอนนี้สกอร์ออกไปแล้วถึง2-1เลยนะครับโอ้โหแล้วมาช่วงท้ายๆอย่างนี้ก็มีโอกาสชนะเหมือนกันนะครับแมนยูไนเต็ดนะโอ้โหต้องดูภาพช้าเลยครับจากจังหวะการเบิ้ลบอลของดอนนี่แล้วมาดูจังหวะนี้ครับเมสันเมาส์เนี่ยจับบอลจากที่โขกของดอนนี่มาได้ครับแล้วก็เบิ้ลต่อให้แล้วจังหวะนี้เนี่ยดอนนี่ก็ไม่จับเลยนะครับผมเบิ้ล บอลโด่งไซด์โอ้โหเสียบกับสามเหลี่ยมเลยนะครับเล่นเอาผู้รักษาประตูเนี่ยรับไม่ได้เลยนะลูกนี้เอริก เทนฮากได้ปืมแน่นอนนะครับลูกรักอีกคนหนึ่งที่เจ็บไปตอนนี้ก็ยังไม่ได้เล่นนะ วันนี้บอลอยู่ที่แอนโทนีครับแอนโทนีจ่ายให้กับเมาแล้วโอซิเมนวิ่งทำทางไปแล้วไม่ล้ำหน้าด้วยครับจังหวะนี้โอซิเมนหลุดเดียวแล้วจะมีประตูที่3ไหมแล้วซัดโอ้โหแต่ก็โดนคุมกำเนิดไว้จากทางผู้รักษาประตูของสเปอร์โอ้โหได้เป็นแค่ลูกเตะมุมนะครับผม เข้าสู่ช่วงทดเวลานาทีสุดท้ายแล้วครับแล้วก็ยังไม่ไปไหนนะบอลยังอยู่ที่หน้ากรอบประตูของสเปอร์แล้วก็เรียบร้อยเลยนะครับผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอาชนะท็อตแนมฮอสเปอร์ไปได้ถึง2-1เลยนะครับโอ้โหบอกเลยว่าไก่เดือยทองนี่ไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดเลยครับแต่ก็เกือบไปเหมือนกันถ้าไม่ได้ลูกรักอย่างดอนนี่ยิงประตูขึ้นนำไปนะครับก็อาจจะแพ้พ่ายหรือไม่ก็เสมอไปเลยก็ได้นะครับ